ไปที่สันอ่างเก็บน้ำดีกว่านะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นสันอ่างที่บ่าวแจ็คชอบไปที่นั่นไปนั่งเล่นบ่อยที่สุดเลยนะครับ อยากจะเอาไปกอเซโลจะตายคันเนี้ย ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
มาขับรถเล่น แถวอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ <laughs> กับบรรยากาศยามแลง ว่าจะมาออกกำลังกายแต่ขี้เกียจละขับรถเล่นก็พอ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็ขอสุมาเถอะเนอครับรถนะบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ พอดีบ่าวแจ็คกำลังสระผมเพิ่งเสร็จอะครับ ผมมันยังบ่แห้งดีเทื่อเนอหมวกอยู่ในปี๊บนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คขับรถนะครับ ถ้าเจอมุมไหนสวยๆงามๆเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเอามาฝากเฮ้อเนอ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณ5โมงแลงเกือบ6โมงแลงนะครับ ก็จะมี ชาวเบิงชาวบ้านนักท่องเที่ยวเนาะที่มาพักอยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมาออกกำลังกายเดินรอบๆขอบอ่างเก็บน้ำมาบประชันนี่แหละครับ เห็นถนนอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่าครับ เปิ้นบ่เฮือเอามอเตอร์ไซค์ขับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเบาเจ๊กจะพาท่านผู้ชมไปติดขอบอ่างเลยเนาะไปดูบรรยากาศใกล้ๆขอบอ่างติดน้ำเลยนะครับไปตามเบาแจ๊กไปดูด้วยกันนะครับ มาเที่ยวที่เดิม พิกัดเดิม สถานที่เดิม แต่คนละมุม คนละมุม นี่ อ่างเก็บน้ำมาบประชัน มาดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ ดูดิพระอาทิตย์ยังอยู่ อีกคืบหนึ่ง อีกคืบหนึ่ง ถึงจะตกดินนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงครับ5 โมงแลง เหมาะแหมแล้ว <laughs> สวยงามอีกแล้ว ไม่ได้ออกกำลังกายแต่มาถ่ายรูปเล่นนะครับ <laughs> สุขภาพดีขนาด <laughs> บรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำมาบประชันพัทยานะครับ มีทางเข้าอยู่2ทางนะครับ บ่าวแจ็ควันนี้เลือกเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ปกติบ่าวแจ็คจะเข้าทางโน้นนะครับ ครับท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้ก็มันจะมีป้ายอยู่ทางเข้าเนาะ เขียนคำว่าอ่างเก็บน้ำมาบประชันนั่นแหละครับท่านผู้ชมขับเข้าไปข้างในนะครับ เจอบรรยากาศต้นไม้สองข้างทางนะสวยงามขนาดเนอะร่มเย็นดีขนาดเนี่ยเห็นก่อนท่านผู้ชมงามร่มรื่นดีขนาดเลย อากาศนี่นะสดชื่นแต๊ๆเลยนะครับ ครับเข้าไปเรื่อยๆนะครับครับตรงไปนะครับก็จะเจอสันอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ แล้วฝั่งซ้ายก็จะมีฝั่งซ้ายตรงข้างหน้านี้ก็จะมีสนามแข่งรถวิบากนะครับ มอเตอร์ไซค์เอนดูโรครับเนี่ยครับอยู่ตรงฝั่งขวาของท่านผู้ชมนะครับเนี่ยดินแดงสนามกว้างๆเนี่ยครับ ไปเราไปสันอ่างเก็บน้ำกันนะครับครับตรงไปเรื่อยๆอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านี้เองนะครับ บรรยากาศวิวดีแต๊ๆเลยนะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คมาที่เนี่ยบ่อยขนาดเลยนะ เนี่ยครับตรงนี้เป็นสถานที่เปิดนะครับ สถานที่เปิดให้ประชาชนมาออกกำลังกายกันนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ใครจะมาวิ่งก็มาวิ่งได้นะครับ ได้ทุกเวลาแต่ตอนกลางคืนเนี่ยนะประมาณ 2-3 ทุ่มนี้ก็คงจะบ่มีใครมาวิ่งแล้วเนาะเพราะว่ามันมืดเนาะและอีกอย่างนึงนะไฟทางเปิ้นก็จะปิดนะครับ ช่วงประมาณ 3 ทุ่มครับ ทางเข้าสันอ่างก็มีแม่ค้านะครับ ก็มาขายเครื่องดื่มเนาะมาขายน้ำมะพร้าวมาขายกาแฟเย็นมาขายอาหารเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับก็บ่ต้องกลัวอดนะครับใครหิวก็แวะซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยบรรยากาศมันตึงเหมาะนะ เวลายามแลงๆยามเจ๊าๆเนี่ยมานั่งเล่นนะโอ้โหฟินขนาดเลยนะ ปักหมุดไว้เลยเนอะพิมพ์ไว้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสันอ่างก็ได้นะครับ สันอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ เดี๋ยวมันก็พาเรามาแถวๆนี้เองนะครับ ตรงด้านล่างนั่นก็คือป่าในเมืองนะครับ ป่าเยอะเลยนะครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยครับบ่าวแจ็คเคยเอามอเตอร์ไซค์ขับเล่นข้างในด้วยนะครับ เคยทำคลิปไว้นะครับ อากาศบริสุทธิ์จังเลย อากาศบริสุทธิ์จังเลย นี่ เหมาะอะละ บรรยากาศงามอะละ ไปกลับบ้าน ยังไม่กลับหรอกอยู่ก่อนอยู่ต่อกันอยู่ต่อกัน บรรยากาศใกล้ค่ำนี่นะมันจึงเหมาะเนาะเหมาะขนาดเลยท่านผู้ชม บ่าวแจ็คมานานแล้วนะ มาขับรถเล่นรอบอ่างนะครับอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ เหมาะ <laughs> เหมาะแหมแล้วไบเกอร์ตลอนไปทั่วนะครับวันนี้เอาScoopyนะครับเจ้าดำน้อยนะครับมานะครับ ตอนนี้ก็รถบ่าวแจ็คก็เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วไปเปลี่ยนใส่ชิวใหม่ ชิวของ Cb500x เจาะรูเองทำอะไรเองหมดเลยนะครับ ตรงนี้เลยแตกก็เลยเอาสติกเกอร์มาปิดมันมาแตกตอนสุดท้ายอะตอนไอ้ขันน็อตนั่นแหละขันสกรูนั่นแหละหมุนรอบสุดท้ายปุ๊บตรงนี้แตกพัวเลยอะเสียดาย ของอะไรนี่มันทำนะมันจะมาเสียตอนจบอะใกล้จบอะ นี่ ตอนนี้ก็รถเบาแจ๊กก็ขาดอะไรตัวนี้ก็คือไฟ ตัวนี้ก็คือไฟนะครับใช้พลังพัดลมใช้พัดลมเป่า ไอ้ลมอะลมพัดแล้วไฟถึงจะขึ้น ไฟถึงจะออกแล้วก็มีสปอตไลท์เนาะสปอตไลท์แล้วก็กระจก <laughs> มองหลัง <laughs> เยอะเลยใส่เยอะเลยเนี่ย6 บานนะเนี่ยกระจก1 2 3 4 5 6อันนี้ก็ตัวใส่กล้องอันนี้ก็ดูใส่ GPS เนาะ แล้วตัวนี้ก็ตัวใส่กล้องเหมือนกันเอาไว้เล่นมุมกล้อง นะครับไอ้ตัวเนี้ย นี่ก็มีสวิตช์ไฟเยอะแยะไปหมดตอนนี้ ปีบ เปิบ เหมาะ เหมาะแต่ คลิปนี้มันไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมก็เลยถ่ายพวกนี้เล่นๆนะครับ นี่ เพื่อจะเป็นแนวทางของที่นักแต่งเนาะนักแต่งอยากจะแต่งรถเหมือนบ่าวแจ็คเนี่ยเพราะว่าบ่าวแจ็คเก่ง <laughs> แต่งสปะสเปดแต่งแบบผีผีบ้าบ้าเนี่ยผีบ้าบอผีบอเนี่ย โอเค โอเคเนาะ อยากจะเอาไปกอเซโลจะตายคันเนี้ย แต่มันไกลเกินไปจากพัทยาไปที่นู่นนะ กอเซโลเหรอ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ แต่ดูบรรยากาศวิวตอนนี้เหมาะขนาดเลยท่านผู้ชมเนี่ย และยิ่งเปิดไฟแต่ละที่ละที่เขาเริ่มเปิดไฟกันนะ มันทำให้เราอยู่กับ โลกส่วนตัวอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงสันอ่างเก็บน้ำเนี่ย เหมือนไม่มีใครมีเราอยู่คนเดียวเนี่ย มันเหมาะขนาด